สวัสดีครับน้องๆ กลับมาอยู่กับ Channel Funova อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon ที ซี จี นะครับที่เป็นการ์ดเกมนะครับ การ์ดจริงๆ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการ์ดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญหนึ่งอย่างนะครับในการเล่นนั่นคือเม็ดเคาน์เตอร์นะครับ หรือว่าเม็ดที่เอาไว้ดูว่าตัวนี้โดนโจมตีไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ติดสถานะอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติดพิษติด burn หรือว่าป้าย จี เอ็กซ์ นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันโดยรวมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยปู่เอามาให้ดูทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเอาเป็นแบบแรกเลย อันนี้ครับแบบกระดาษนะครับ น้องๆคงคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยมาจาก Starter Deck นะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อ Starter Deck เนี่ยเขาก็จะแถมแผ่นเนี้ยมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่งก็ ถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้แหละครับ เพียงแต่ว่า พอใช้งานแล้วจะมีความรู้สึกว่า อืม มันช่างเปราะบางเหลือเกินกระดาษพวกนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้เปราะบางขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็มันๆหน่อยๆนะ ก็จะเป็นผิวมันๆนิดนึงนะครับ ใครที่ใช้ก็ใช้ต่อไปได้นะครับ แต่ว่า วันนี้เราจะมายกระดับขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เคลี้ยงทิ้งไปแล้วกันนะครับ นี่เคลี้ยงทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เลยเราจะมาพูดถึงสองชุดนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยปู่มีสปอนเซอร์นะครับ อ่า ปู่มีสปอนเซอร์ว่ะ คือแบบทำคลิปมาเป็นปีๆนะครับ ไม่เคยมีสปอนเซอร์นะครับ คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ของเรานะคือร้าน My Magic นะครับ ที่ The Street รัชดานะครับ อยู่ที่ชั้นสามครับ สามารถหาซื้อทั้งสองอย่างนี้ได้เลยนะครับ เอาละเรามาดูอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนอันนี้ไปเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเราจะมาดูอันนี้กันก่อน อันนี้คืองานญี่ปุ่นแท้นะครับ งานญี่ปุ่นแท้นะครับ อ่าเซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ อาจจะมีร้านอื่นขายถูกกว่าแพงกว่า ก็แล้วแต่ร้านนะครับ บางทีมันเป็นของนำเข้า ก็จะมีต้นทุนที่ต่างๆกันนะครับ ก็อ่ามันจะมีเม็ดร้อย damage นะครับ สามอัน ห้าสิบเจ็ดอัน แล้วก็สิบ damage เนี่ยยี่สิบสี่อันนะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับแกะจากด้านล่างนะครับ นี่นี่นี่ ด้านล่างปั๊บ ออกมานะครับ ก็ดึง ฟื้บออกมานะครับ พอดึงฟื้บออกมาแล้วเนี่ย ข้างในมันจะถูกห่ออยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่อย่างเหนียวแน่น นี่คืองานญี่ปุ่นนะครับ อ้อ ได้แล้ว พอเราดึงออกมาแล้วเนี่ยนี่พอเราดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่เป็นแบบถุงซิปด้านล่าง เป็นไม่ใช่ถุงซิปสิต้องบอกว่าก็เป็นกาวด้านล่างนี่แหละ แกะออกมานะครับ นี่ เราเทออกมาดูแล้วกันนะครับ ขอวางบนนี้ ไม่เอาดีกว่า เอาวางที่โต๊ะเลยก็ได้เนาะเอาแกะเอากล่องออกไปก่อนไอ้ โอ้เกือบหล่น อ่า โอเค พอเราดูแล้วเนี่ย นี่ นี่เม็ดมันก็ดูน่าใช้นะครับ ก็จะมีห้าสิบเนาะเจ็ดอัน อันอันสิบคงไม่นับเนาะห้าสิบเจ็ดอันนะครับ แล้วก็ร้อยสามอันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไออันละสิบเนี่ยยี่สิบสี่อันนะครับ ใครที่ เอ่อ ใช้นะครับ คือผมอ่ะ เคยลองใช้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ผมไม่ติดอะไรที่หนึ่งร้อยนะครับห้าสิบผมก็ไม่ติดนะครับ มันจะมีปัญหาตรงสิบ damage นี่แหละ คือมันเม็ดมันเล็กมากนะครับ ดูดูจากมือของผมเนี่ยตอนนี้คือมันเม็ดแค่นี้เองอ่ะมันหยิบจับยากมากนะครับ แต่วัสดุของญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำมาดีมากนะครับ น่าใช้นะครับ คือแบบมันดูแบบเม็ดดูน่าใช้ ดูแบบ มีน้ำหนัก ดูมีแบบมีอะไรแบบแล้วก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ไม่ใช่เปาะแปะนะครับ คิดว่าหล่นก็คงไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่เขวี้ยงแรงๆนะครับ โอเค อันนี้คืองานญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ ใครที่หาได้ถูกกว่าหรือว่าแพงกว่าก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอันนี้ปู่ได้มาจากร้าน My Magic นะครับ ที่ The Street รัชดาชั้นสามนะครับเอาละต่อมาอ่าอันนี้นะครับ อันนี้เป็นงานของ ทางร้านเขาสั่งทำขึ้นมานะครับ ก็อันนี้เลยบึ๊บนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวางให้ดู มันจะคล้ายๆชิปอ่าคาสิโนสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ประกอบด้วยสิบ damage นะครับอ่าสิบชิ้นนะครับสามสิบ damage สามอันนะครับ แล้วก็ห้าสิบ damage สามอันนะครับ อันนี้สิบนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรียงให้ดูนะครับ แล้วก็ร้อยอีกสองอันนะครับ นี่ ซึ่ง ทำจริงว่าน้อยถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นเนี่ย damage อันนี้จะน้อยกว่านะครับ แต่ ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วมันก็ไม่เคยหยิบใช้หมดสักทีนะครับ เออเนี่ยสามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า damage เนี่ยไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรทนกันได้นะครับ ถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็คือนี่ เม็ด damage นะครับ จะมีทั้งหมดเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับที่อยากให้ดูนะครับ ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยครับ สถานะผิดปกติต่างๆของการเล่นโปเกมอนนะครับ ตั้งแต่ติดพิษนะครับ ติด burn นะครับ ติดหลับนะครับ ติดงงนะครับ ติด paralyze นะครับ หรือว่าติดชา อุ้ยแสงเข้า อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็คือเนี่ยเขามีให้หมด แล้วเขาให้มาเกินอีกนะครับ ตามจริงแล้วติด burn มันมีแค่เดียวนะครับ มันก็มีรูปไอ้นี่แหละ รูปบาดแผลนี่แหละ เป็นติด burn นะครับ ก็เม็ดก็ค่อนข้างจะสวยนะเนี่ย ติด burn นะครับ อืม เห็นไหม คือมันก็ ผมชอบตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักของการเล่นโปเกมอนน่ะ โปเกมอนการ์ดนะครับคือเวลาเราติดพิษติด burn เงี้ยติดพิษมันก็ต้องเอาไอเหรียญพิษนี่แหละไปวางแต่เมื่อกี้จะเห็นจากของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่มีเหรียญอะไรให้เราเลยนะครับมันก็จะมาแค่เม็ดเคาน์เตอร์นะครับใครที่อยากได้เหรียญติดพิษอีกเนี่ยก็ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับราคาก็จะอยู่มันจะมาเป็นติดพิษติด burn แล้วก็แผ่นป้าย จี เอ็กซ์ นะครับของญี่ปุ่นมันจะมาด้วยกันนะครับราคามันก็จะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เออถ้าก็คือถ้าซื้อของญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องนอกจากซื้อเซตนี้สี่ร้อยแล้วก็ต้องซื้อเซตแผ่นป้าย จี เอ็กซ์ กับ ติดพิษติด burn ด้วยซึ่งมันมาแค่ติดพิษติด burn นะครับยังไม่มีหลับ ไม่มีงงแล้วก็ยังไม่มีติดพารานะครับหรือว่าติดไอเนี่ยติดชานะครับ คือถามว่าจริงๆแล้วอ่ะในการเล่นโปเกมอนนะครับติด ติดชาเนี่ยมันจะต้องบิดขวาติดหลับเนี่ยบิดซ้ายซึ่งบางทีคนเรามันก็สับสนนะครับไม่รู้ว่ามันติดอะไรกันแน่อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราวางเหรียญลงไปเลยฝั่งตรงข้ามก็จะรู้แน่นอนว่าเราติดอะไรอยู่นะครับ ผมเลยค่อนข้างชอบเซตนี้มากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับงานนี้นะครับที่เขาสั่งทำมาเนี่ยมีแผ่นป้าย จี เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับซึ่งเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับก็คือซื้อเซตเนี้ยครบเลยนะครับในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะของอันเนี้ยที่เขาสั่งทำมาคือมันครบเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วส่วนป้ายเนี่ย มันจะแรนดอมนะครับบางคนก็จะได้แผ่นป้าย จี เอ็กซ์ บางคนก็จะได้เป็นลายแบบโซกาเลโอลายตัวโปเกมอนตัวโปเกมอนอื่นๆนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่โซกาเลโอก็ได้แต่ชุดที่เป็นตัวทดลองมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นโซกาเลโอกับลูนาร่านะครับซึ่งผมก็เอาโซกาเลโอมาให้ดูกันก่อนนะครับ นะก็ประมาณนี้ซึ่งมันอาจจะได้แค่ใบเดียวนะใบใดใบหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็ใครที่อยากหาซื้อนะครับก็ไปที่ร้าน My Magic ครับ The Street รัชดาชั้นสามนะครับ พูดย้ำๆนะครับรับรองนะครับสปอนเซอร์รักตายแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเล่นการ์ดกับปู่นะครับก็ไปเจอกันที่ร้านได้เลยนะครับเพราะว่าปู่เข้าร้านเนี่ยที่ The Street เนี่ย My Magic เนี่ยครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับประมาณเวลาประมาณแบบบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงอะไรเงี้ยก็จะเจอกันที่ร้านแล้วก็จะอยู่ยาวยันทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็แล้วแต่นะครับก็ใครที่อยากมาเล่นการ์ดก็มาเจอกันได้ครับที่ My Magic ครับ The Street นะครับรัชดาชั้นสามนะครับก็ มาเจอกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบเออผมลืมบอกซื้อของไทยนะครับที่ที่ร้านสั่งทำเนี่ยได้ถุงด้วยนะครับได้ถุงสีดำนี้ด้วยนะถุงผ้าสีดำนี้ นะเออคือมีที่เก็บอะไรให้เรียบร้อยเลยครับไม่ต้องคือญี่ปุ่นเนี่ยซื้อของญี่ปุ่นเนี่ยซื้อมายังไม่มีที่เก็บเลยนะครับต้องไปหาอย่างอื่นมาเก็บนะครับไม่งั้นก็ไม่ได้อีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ปู่ก็ขอจบลงตรงนี้เลยแล้วกันครับ เป็นการรีวิวเม็ดเคาน์เตอร์นะครับอ่ายังไงก็ต้องได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะซื้อเซตนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าของไทยนะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ที่ร้าน My Magic The Street ชั้น สาม นะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ